ยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ผมนที ตันจันทร์พงศ์จะนำเราศึกษาพระคำจากพระธรรม โรม บทที่ สาม ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด
โรมบทที่สามข้อยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด
แต่เดี๋ยวนี้ความชอบธรรมของพระเจ้านั้นปรากฏนอกเหนือธรรมบัญญัติ ความชอบธรรมดังกล่าวก็ได้รับการยืนยันจากหมวดธรรมบัญญัติและพวกผู้เผยพระวจนะ คือความชอบธรรมของพระเจ้า ซึ่งปรากฏโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์แก่ทุกคนที่เชื่อ โดยไม่ทรงถือว่าเขาแตกต่างกัน เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงมีพระคุณให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า โดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้ว พระเจ้าได้ทรงตั้งพระเยซูไว้ให้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาป โดยพระโลหิตของพระองค์ ความเชื่อจึงได้ผล ทั้งนี้เพื่อแสดงให้เห็นความชอบธรรมของพระเจ้า ในการที่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัย และทรงยกบาปที่ได้ทำไปแล้วนั้น และเพื่อจะสำแดงในปัจจุบันนี้ว่า พระองค์ทรงเป็นผู้ชอบธรรม และทรงให้ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเอาอะไรมาอวด ไม่มีทางทำได้เลย จะเอาการทำตามธรรมบัญญัติหรือ จะเอาการประพฤติหรือ ก็ไม่ได้ แต่ต้องเอาหลักเกณฑ์ของความเชื่อ เพราะเราเห็นว่า คนหนึ่งคนใดจะถูกชำระให้ชอบธรรมได้ ก็โดยอาศัยความเชื่อ นอกเหนือการประพฤติตามธรรมบัญญัติ หรือว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้าของยิวพวกเดียวเท่านั้นหรือ พระองค์ไม่ทรงเป็นพระเจ้าของพวกต่างชาติด้วยหรือ ถูกแล้ว พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของพวกต่างชาติด้วย เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียว และพระองค์ทรงยกโทษ คนที่เข้าสุนัตโดยเห็นแก่ความเชื่อ และจะทรงยกโทษคนที่ไม่เข้าสุนัตก็โดยเห็นแก่ความเชื่อเหมือนกัน ถ้าเช่นนั้น เราลบล้างธรรมบัญญัติด้วยความเชื่อหรือ เปล่าเลย เรายังชูธรรมบัญญัติขึ้นอีก
ถ้าพระคัมภีร์ทั้งเล่มเป็นเรื่องราวของข่าวประเสริฐ เราอาจจะมองพระธรรมของเราในวันนี้ว่านี่คือหัวใจก็ได้ครับของข่าวประเสริฐ พระเจ้าประทานพระเยซูเพื่อมาใช้ชีวิตที่ชอบธรรมแทนเรา มารับโทษบาปแทนเรา เพราะเราไม่สามารถมีชีวิตที่ชอบธรรม หรือแก้ปัญหาความบาปของเราเองได้ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ดอาจารย์เปาโลได้ขยายความว่า พระเจ้าทรงทำให้พระเยซูผู้ทรงไม่มีบาป ให้บาป เพราะเห็นแก่เราเพื่อเราจะเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ พี่น้องครับนี่คือข่าวดี พระเยซูคริสต์ได้ทำทุกอย่างที่เราเองทำไม่ได้ เป็นทุกอย่างที่เราเองเป็นไม่ได้ พระองค์ทรงเป็นผู้ชอบธรรมที่เราเป็นไม่ได้ พระองค์เป็นผู้ที่เข้าใจพระเจ้าที่เราเข้าใจไม่ได้ พระเยซูเป็นผู้ที่แสวงหาพระเจ้า ที่เราไม่แสวงหา พระองค์ไม่หลงผิด แต่พระองค์ทำในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย พี่น้องครับสิ่งเหล่านี้พระเยซูทำและเป็นแทนเรา มากไปกว่านั้นนะครับพระเยซูไม่ได้เพียงใช้ชีวิตที่ดีสมบูรณ์ ต่อพระเจ้าแทนเราเท่านั้นแต่พระองค์ทรงเสด็จมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่ถอนความผิดบาปของเราด้วย เพราะพระเจ้าทำในสิ่งที่เราเองทำไม่ได้ พระองค์จึงสามารถแก้ปัญหาความบาปที่เราเองแก้ไม่ได้ ดังนั้นครับพี่น้อง เราควรจะตอบสนองต่อพระเจ้าที่ทำทุกอย่างในสิ่งที่เราเองทำไม่ได้ยังไง ในข้อ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด นะครับ ได้กล่าวว่าถ้าเราเข้าใจว่าพระเจ้าทำทุกอย่างในสิ่งที่เราเองทำไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้าเราเข้าใจข่าวประเสริฐแล้วเนี่ย เราจะอวดดีไม่ได้ เราจะอวดดีไปได้ยังไง ในข้อ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ยกตัวอย่างความอวดดีของชาวยิวนะครับ ซึ่งเขาคิดว่าเขาดีเหนือผู้ที่ไม่ใช่คนยิวเพราะอะไรครับเพราะเขาคิดว่าเขารักษาธรรมบัญญัติของพระเจ้า แต่อาจารย์เปาโลนำเสนอนะครับว่าผู้ที่เข้าใจข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์ อวดดีไม่ได้ ถ้าเขาเข้าใจข่าวประเสริฐ เขาต้องอวด ความดีของพระเจ้าเท่านั้น พี่น้องครับในปี สองพันเจ็ด เนาะผม กลับมาจากต่างประเทศนะครับ ตอนนั้นได้ พี เอช ดี มาใหม่ๆเลย กลับมาเนี่ยผมคิดว่าโอ้ผมจะกลับมาแล้วก็จะ มีปณิธานนะครับว่าจะเปลี่ยนประเทศไทยให้ได้ นอกจากนี้นะครับ กลับมาแล้วเนี่ยยังมีคนป้อยอนะครับมีคนให้ตำแหน่งนะครับในสนามใหญ่ของการรับใช้ นะครับเชื่อไหมครับมีคนเชิญผมเนี่ยไปเป็นวิทยากร กับการเลี้ยงลูกแบบคริสเตียน ทั้งๆที่ในสมัยนั้นน่ะลูกผมยังไม่อายุไม่ไม่ถึงหนึ่งขวบเลยครับ ผมยังเลี้ยงลูกไม่ค่อยเป็นเลยแต่เขาให้ผมไปสอนเขาในการเลี้ยงลูกแบบคริสเตียน พี่น้องครับ ความหยิ่งผยองนะ ในใจครับ แสดงตัวออกมาเป็นความอวดดี มีความอวดดี คิดว่าตัวเองเนี่ย รู้ดีกว่าคนอื่น รู้มากกว่าทุกคน สำคัญกว่าทุกคน พี่น้องครับ ผมถึงใช้คำพูด ในการทำร้ายคนอื่นมากมายเนาะ พี่น้องครับเชื่อไหมผมเคยตะคอกใส่ผู้ใหญ่ ซึ่งถ้าผมพูดชื่อไปเราทุกคนรู้จักดีครับ ผมเคยตะคอกเขานะครับ เป็นผู้ใหญ่ที่ผมนับถือด้วย แต่ประมาณห้าปีที่แล้วนะ พระเจ้าได้เมตตานะครับ ทำให้ผมเกือบตาบอดนะครับ ต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ต้องออกจากสนามใหญ่ของการรับใช้เนาะ แล้วผมคิดว่าผมมองกลับไปในช่วงเวลานั้นเนี่ย ตรงนั้นล่ะครับ คือจุด เริ่มต้นของการค้นพบข่าวประเสริฐครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในชีวิตของผม นะครับผมสอนศาสนศาสตร์สอนพระคัมภีร์มาเยอะพอสมควรเนาะ แต่ข่าวประเสริฐเชื่อไหมครับ ไม่เคยหอมหวานเท่านี้มานานแล้ว พี่น้องครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ ผม ยังไม่ได้หยุดอวดดี และผมยังต้องต่อสู้ กับความหยิ่งในใจของผมเสมอ แต่ผู้ที่เข้าใจข่าวประเสริฐครับ ต้องอวดความดีของพระเยซูคริสต์ อาจารย์เปาโลเขียนในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อเก้านะครับว่า แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า พระคุณของเรา เพียงพอสำหรับเจ้า เพื่อว่าฤทธิ์อำนาจของเราจะได้ปรากฏเต็มที่ในความอ่อนแอ ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงอวดความอ่อนแอของตน ด้วยความยินดี เพื่อฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์ จะได้อยู่ในข้าพเจ้า พี่น้องที่รักครับ ถ้าคุณ ยังต่อสู้กับความหยิ่งในใจของผมเหมือนในใจของคุณ เหมือนกับผมนะครับ วิ่งไปหาพระเยซูที่ไม้กางเขนด้วยกันดีไหมครับ วิ่งไปด้วยกัน แล้วเรียนรู้ ที่จะอวดความดี ของพระเยซูด้วยกัน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ข่าวประเสริฐเป็นสิ่งที่หนักพระเจ้าค่ะ แล้วก็เบาในเวลาเดียวกัน หนักเพราะว่ามันทำให้เราเห็นถึงความสกปรกในใจของตัวเราเอง แต่เบาเพราะว่าเราสามารถที่จะวิ่งไปที่ไม้กางเขน แล้วก็ขอความช่วยเหลือพึ่งพาของพระองค์ได้ ข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ข้าพระองค์ขออธิษฐานเป็นพิเศษพระเจ้าค่ะสำหรับคนที่ อวดดีเหมือนข้าพระองค์ คนที่ยังคิดว่าเรารู้ดีกว่าคนอื่นเหมือนข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงให้ข่าวประเสริฐเข้ามาทำงานในใจของเราด้วยพระเจ้าค่ะ เพื่อให้เราเรียนรู้ที่จะอวดความดี ความชอบ ความงาม ขององค์พระเยซูคริสต์ด้วยกัน ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
กับผมอาจารย์ปรัชญาวิสุทธิยาครับ วันนี้ไม่ได้มานำรายการเฝ้าเดี่ยวครับ แต่จะมาแนะนำรายการที่จะทำให้เรามีมุมมองในการแก้ไขปัญหาชีวิตตามแนวทางพระคัมภีร์ในพระธรรมโรมบทที่ ห้า ข้อที่ สาม ครับ ความทุกข์ยากทำให้เราเกิดความทรหดอดทน และความทรหดอดทนนั้นทำให้เราเป็นคนที่พระเจ้าเห็นว่าใช้การได้ครับ อย่าลืมติดตามนะครับ